สบู่เซอร์เวน่า ผื่นหายใน 7 วัน ไม่คันทรมาน อวสานรอยแผลเป็น
พี่เป็นโรคแพ้เหงื่อตัวเอง แล้วตอนนี้รักษามาหลายวิธีแล้ว ขึ้นแบบเป็นเฟะที่ใบหน้าเลย แล้วก็คันคันคันนอนไม่หลับนะ ก็ search ไปที่ Google ก็ไปเจอสบู่ตัวนี้ เซอร์บีอะไรนะ เซอร์บูน่า เซอร์บูน่าตัวนี้
ซาบูน่า ซาบูน่า
เซอร์บูน่า นี่ตัวเนี้ย แล้วก็ลองดู ลองใช้ดู ลองเข้าไปถามแอดมิน แล้วก็ลองใช้ดูว่า ใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้าง เขาก็เลยบอกว่าแนะนำให้ใช้ไปอาทิตย์หนึ่งว่ามันจะยุบ พี่ก็ลองใช้มา เออ ยุบจริงจ้ะ หน้าพี่แบบเบาขึ้นเลย เบาขึ้นแล้วก็ยุบ ยุบจนเห็นได้ชัดเลย ก็ใช้มาต่อเนื่องแล้ว เป็นระยะเวลาเกือบ 2 ปีแล้ว 2 ปี 2 ปีกว่าแล้วด้วยซ้ำ 2 ปีกว่าที่ใช้สบู่ตัวเนี้ย หน้าก็ดีขึ้น รอยแผลเป็นก็ไม่มี แล้วก็อาการคันยิบยิบบนใบหน้าก็ไม่มี
คุณอุเทน ประยูรวงศ์บอกว่าเป็นผื่นมา 2 ปี หายภายใน 3 วัน ราคาก็ไม่แพง คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าผื่นและสิวในเด็กหายเกลี้ยง ใช้ดีเห็นผลครั้งแรก อ่อนโยนต่อผิวเด็ก คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าสิวผดหายไวต้องสั่งเพิ่มเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าน้ำเหลืองเสียภูมิแพ้ผิวหนังก็หายได้นะคะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าใช้กับลูกสาวผื่นแพ้เหงื่อก็หายใช้ดีตั้งแต่ครั้งแรกอ่อนโยนต่อ คุณลูกค้าคนนี้บอกว่าผื่นลมพิษรุนแรงแค่ไหนเรื้อรังแค่ไหนก็จัดการได้ค่ะ คุณทิฟฟี่แผงสีเขียวบอกว่าจัดการกับน้ำสกปรกหายคันและนอนหลับสบายมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าน้ำเหลืองผื่นเสียหายขาดใช้ดีเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกอ่อนโยนต่อผิวเด็กและ คุณหนึ่งธัญพรบอกว่าเชื่อมั่นในสมุนไพรไปหาหมอที่ไหนไม่หายจะใช้หาที่นี่นะคะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่ากลากเกลื้อนเชื้อราเรื้อรังแค่ไหนก็จัดการได้ค่ะ การันตีค่ะ คุณนายเอบอกว่าแพ้มดกัดมีรอยไหม้ใช้สบู่และยาหายได้ภายใน 2 ชุดค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าขีดหายสนิทเลยค่ะ การันตีค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าสะเก็ดเงินหายใช้ดีจนต้องสั่งซ้ำเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าผื่นแพ้เหงื่อรุนแรงแค่ไหนเรื้อรังขนาดไหนก็จัดการ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าเริมงูสวัดไฟลามทุ่งหายได้ภายใน 1 อาทิตย์ค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าเซบเดิมตามที่ต่างๆเรื้อรังขนาดไหนก็สามารถจัดการ คุณสิริพรบอกว่าแก้ตุ่มน้ำเหลืองหายขาดตุ่มใสไม่มีอีกแล้วและไม่คันอีกเลยค่ะ คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าผื่นรักษาที่ไหนไม่หายเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกตั้งแต่ใช้ที่นี่ค่ะ คุณเอ็ดดี้เอนดิ้งบอกว่าใช้เพียง 2 สัปดาห์อาการคันก็หายไป คุณพิมมานาบอกว่าที่อื่นรักษาไม่หายมาที่นี่ 3 สัปดาห์ผื่นก็ไม่ขึ้นอีกเลย คุณลูกค้าท่านนี้บอกว่าอาการคันหายไปมั่นใจใช้ดีจนต้องสั่งเพิ่มเลยค่ะ ปรึกษาฟรีหรือสั่งซื้อได้ที่ LINE @เซอร์บูน่า หรือว่าเบอร์ 0619564545 หรือภายใน inbox นี้ค่ะ